สวัสดีค่ะ มันเป็นเอียงๆไหมคะ ขออภัยเด้อเวียนหัวไหมเนาะ เอาละชัดแล้วมั้ง ถ้ามันเอียงๆก็ขออภัยนะคะ เอียงดูเอา <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเลขเด่น เล่นทั้งวันนะคะของวันที่ 23 เนาะ 23 พฤษภาคมนะคะ แอดขออนุญาตลงให้ไวเลยนะคะ เดี๋ยวจะดึกจะดื่นจะไม่ทันกันเนาะ แอดถ้าได้ทะเลถลายแล้วไร้สาระทั้งวันเลยนะคะ ทะเลถลายหาข้ออ้างอยู่นั่นแหละค่ะ วิ่งลูดนะคะ 456 นะคะ 456 เราดู4 4ถือว่า4มาโหดมากอยู่นะคะ แต่ก็เบิ้ลก็มาดีเนาะวันนี้เนาะโอ้ยเลข1 1ก็ไหลค่ะ 456 นะคะ ประมาณ 56 กระดานนะคะ ทั้งวิ่งแล้วก็ทั้งลูดนะคะ ทั้งวิ่งแล้วก็ทั้งลูดคร่าวๆนะคะคร่าวๆแอดก็สรุปให้แต่ตอนกลางวันเนาะ456 นะคะ ประมาณ 56 กระดาน 3 ตัววินแตกประมาณ 11 กระดานนะคะ 3 ตัววินแตกประมาณ 11 กระดาน ทั้งตัววิ่งลูดแล้วก็ตัวที่แอดเจาะให้นะคะ แอดจับให้นะคะ อาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ อาจจะมีหลายตัวอยู่นะคะ ที่แอดไม่ได้ติ๊กไว้นะคะ ก็คร่าวๆนะคะ วันนี้อะไรมาโหด โอ้ยแอดเห็นสีเพียบเลยค่ะ วันนี้41เนี่ย41มา4 5กระดานเลยนะคะ41ถือว่ามาโหด โอ้มีหลายตัวค่ะมาโหด พรุ่งนี้แอดไม่ได้ยกยอด41ไปแน่เลย ไม่รู้ว่ามีไหมนะคะ ในตัวในตาราง จับ441ไม่ได้ฮานอยสุดท้ายเสียดายค่ะ441 741หวยลาวพัฒนา เอ้ยฮานอยพัฒนานะคะ โอ้41คือมาโหดเห็นเนาะ1มาโหดมากค่ะ1มาโหดมาก โอ้เสียดายฮานอย เจาะกับวิ่งลูดไม่ balance กันเลยนะคะ อันนี้แอดก็สรุปคร่าวๆให้นะคะ สรุปคร่าวๆให้มาดูของวันที่ 23 กันเลยนะคะ แอดปวดหัวค่ะ ก็ดาวีดาวโปกใครที่จะไปด้วยก็พิจารณาหน่อยนะคะ ว่าเพราะว่าช่วงนี้ดาวีดาวโปกแอดสอยดาวีกับดาวโปกไม่ค่อยล่วงค่ะ ช่วงนี้ใครที่จะไปด้วยก็พิจารณากันหน่อยนะคะ กลัวไม่รอดอีกค่ะ กลัวไม่รอดอีกนะคะ ดาวีแอดกลัวเป็น64นะคะ วันนี้แอดกลัวเป็น64แต่แอดไป61นะคะดาวีแอดไป05ดิแต่แอดกลัว64นะคะ แต่บางทีมันก็มาในตัว 1 2 3 นี่แหละค่ะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะ วิ่งรูดของวันที่ 23 แอดให้ไปที่ 1 2 3 นะคะ จับคู่ วันอังคารนะคะ วันอังคาร จับคู่ให้ไปที่ 6 1 6 2 6 3 นะคะ 9 1 9 2 9 3 7 1 7 2 7 3 นะคะ 8 1 8 2 แล้วก็ 8 3 นะคะ เลขทูบ3 7 7 7 3 8 เราแตก 3 บางอย่างฮือแอดก็จำไม่ได้ แอดนี่เวียนหัวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ อาการไม่ค่อยดี ก็เลยจะรีบสรุปให้ไวค่ะ จะไปนอนกิน อยากกินส้มตำเผ็ดๆนะคะ เผ็ดๆแก้หาย เหมือนมันจะอ้วกทุกคน กรดไหลย้อนเนี่ยเลยกินแล้วก็นอนแล้วก็แบบมันตีขึ้นเนาะ กินแล้วก็นอนแล้วก็กิ้มหัวไม่ดีเลยนะคะทุกคน ไปออกกำลังกายกันเด้อ แอดก็จะตายแล้วค่ะ เวียนหัวค่ะ เวียนหน้า บ่ต้องเข้าใจว่าข่อยท้องเด้อ บ่มีทางเป็นไปบ่ได้ impossible <laughs> มาดูในตารางนะคะ 853 641 นะคะ 853 641 ทำไมแอดติ๊กอันนี้เต็ม แอดว่าเรียงมานะคะ พรุ่งนี้เรียงมาก็กันเรียงกันไว้หน่อยนะคะ หวยไหนก็เรียงมาค่ะ พรุ่งนี้เพราะวันนี้ถือว่าเบิ้ลหามาเยอะนะคะ เบิ้ลหามาเยอะวันต่อมามันจะมาเรียงทุกคนสังเกตดูนะคะ ถ้าเบิ้ลถ้าหามา 3 4 โอ้ย ถือว่ามาหลายหวยเลยค่ะ พรุ่งนี้มันก็จะมาเรียงนะคะ มาดูกันนะคะ 853 6941 นะคะ 853 6941 ในตารางนะคะ ในตารางแอด ตามสูตรแอดให้นะคะ 865 863 895 893 นะคะ 845 843 665 995 นะคะ 993 663 645 945 643 643 หวยไม่ใช่ลงสูตรนี้แล้วหวยลาวพัฒนามาออกสูตรนี้นะคะ แอดก็ลาวพัฒนาออกอะไรก็เอาไปดาวปกด้วยนะคะ คืนนี้มีดาวปกไหมคะ ถ้ามีก็ไปซอยกันค่ะ ซอยคืนนะคะ โอ้อาทิตย์ก่อนแอดลุ่มๆดอนๆมากค่ะสำหรับดาวนะคะ โอ้ยดาววีเป็นอะไรที่แบบไม่เคยหลุด 2 3 4 วันติดอะไรอย่างนี้เลยค่ะ ถึงจะได้แต่มันก็ไม่คุ้มนะคะ เพราะว่าตัววิ่งรูดเราหลุดนะคะ ไปได้แต่ตัวที่แบบเป็นเลขตัวเองเป็นเลขเสริมเป็นเลขชอบเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่เหมือนตัววิ่งรูดเลย ดาววีรูดได้4ตัวเลยนะคะ ทุกคนดาววีรูดได้4ตัวเลยใครมีทุน เพราะว่าทุกคนสังเกตนะคะ มันไม่เคยออกซ้ำกันเลยนะคะ บนกับล่างค่ะทุกคน เราไปมัน1 2 3 4อย่างเงี้ยถ้ามันมาต่ำเนาะ1 2 3 4ถ้ารูดถ้าฟุกได้4ตัวก็4เด้งเลยเด้1 2 3 4เนาะ แอดไป05นะคะลองดูสักวันเดี๋ยวแอดจะลอง ไม่ก็แบบสายสูงไปเลย7890อย่างเงี้ยเยอะ7890 4ตัวเนาะ แอดไม่เคยเห็นมันจะแบบว่าซ้ำกันเลยนะคะนอกมันจะเบิ้ลนอกมันจะเบิ้ลจะหามนะคะ ดาวีนี่ไม่เคยซ้ำกันจริงๆนะคะทุกคนได้เด้งยากนะคะ เพราะว่าแต่บางท่านก็แบบส่วนมากเราก็ได้เด้งกันอยู่เนาะเพราะว่าเราก็จับกันเอาเนาะ เพราะว่าดาวีมันมาแยกสมมุติข้างบนข้างล่างมันออก1 2แล้วข้างบนมันจะออก3 4ไปเลยค่ะมันจะไม่มี1 2มาอีกนะคะ มันจะไม่มี1มันจะไม่มี1 2มาอีกมาซ้ำอีกนะคะดาวีทุกคนลองสังเกตคืนนี้นะคะว่าบนกับล่างหวยมันจะซ้ำกันไหมนะคะดาวีนะคะแอดสังเกตมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะสังเกตไปสังเกตมานั่นแหละค่ะ คิดมากคิดเยอะคิดเยอะไปหน่อยค่ะตายดับเหนียวเลย <laughs> สำหรับดาวีนะคะแอดไม่เคยตายขนาดนี้นะคะ คิดเยอะไปหน่อยค่ะขออภัยใครจะไปด้วยนะคะดาวีดาวปลูกก็ดูทรงก่อนก็ได้นะคะวันนี้วันจันทร์เนาะ แอดสอยไม่ล่วงนะคะอาทิตย์ที่ผ่านมานะ ระวังกันเด้อ ฟันเม็ดเดียวไม่มีค่ะช่วงนี้ชีวิตฟันเม็ดเดียวไม่เข้าเลยค่ะ จ้าสีหลอดบหลอดเอาไปพิจารณากันเบิ่งเด้อ ข่อยกะ ได้ๆเสียคือกัน แอดก็เอามาให้เป็นเพียงแนวทางค่ะเอามาแบ่งปันนะคะ มีเข้ามีหลุดค่ะเป็นเพียงแนวทาง3ตัวก็หาจับเอาในตารางจับเอารอบนอกเลขตัวเองชอบเลขรถเลขบ้านหมดนั่นแหละทุกคน หากินกับเลขแถวนี้ตัวเองนั่นแหละค่ะออกมาจะได้ไม่เสียดายนะคะ ดาวปลุกเอ้ยหวยลาวออกอะไรก็จัดดาวปลุกด้วยนะคะเอ้ยแต่ว่ามันก็ไม่ตามหวยลาวมาหลายงวดแล้วนะคะ ดาวปลุกอะค่ะ มันไม่ออกตามหวยลาวเลยนะคะ เอาไปพิจารณากันดูค่ะนี่เป็นแนวทางเล่นทั้งวันของวันอังคารนะคะแนวทางเล่นทั้งวันของวันอังคารใครที่ชอบแนวทางเล่นทั้งวันก็เอาไปพิจารณากันดูทั้งเลขชุดเลขอะไรก็จับเสริมกันเอาค่ะตัวไหนไม่ค่อยออก ก็ดีดมันออกค่ะแล้วเอาตัวที่ออกบ่อยวันนั้นเอาเข้าไปเลยค่ะ มันเป็นเลขชุดที่แอดเอามาจากตารางนี่แหละค่ะแอดเอามาจากตารางเอาหยิบขึ้นให้นะคะบางทีมันก็ไม่ครบแอดก็หาจับเอาแถวเนี้ยไปให้นะคะให้มันครบ20ตัวนะคะก็เท่ากับรูด2ตัวนะคะรูด2ตัวก็จะเหลือกำไรอยู่นิดหน่อยค่ะแต่ก็ดีกว่าตายนะคะเก็บกระดานละ20 20 20โอ้ยเสียทีละ200ติ ตัว เพราะว่าถ้าเจาะมันเข้ายากค่ะทุกคน ดีเสียมากเสียน้อยเนาะ ดีกว่าไม่ได้สักบาท เราก็คิดกันอย่างนี้แหละค่ะ แต่เวลาเสียเสียทีละ200เวลาได้ได้ทีละ20ค่ะ เอาไปพิจารณากันดูสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีสวัสดีค่ะ